สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆนะครับ พบกับช่างอ๊อดคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ผม สิพายางไปช่างอ๊อดสิไปเอากล้องกล้องอาหารนะครับ อยู่หมองกินข้าวข้างล่าง แต่ว่า สิท้ายให้เบิ่งอันไล่ซ่อมนะครับหมองรถลูกค้าจองแล้วเนาะ นะครับ ลูกค้าจองเป็นรถมือสองนะครับ แถวนี้แมนเบิร์ดนะครับผมนะ นี่ครับแมนเบิร์ดเลยนะครับกำลังดำเนินการซ่อมบำรุงอยู่ ส่วนด้านนอกอยู่นั่นก็จะเป็นการจอดที่เอาไว้รอให้อาจารย์ตรวจนะครับ ตรวจผ่านแล้วจังเฮ็ดสีเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นใน มองไอ้ที่ลูกค้าจองครับจองแล้วแล้วสิมาจอดรอไว้นี่นะครับ จอดรอซ่อมบำรุงนะครับนี่แมนเบิร์ดเลย ลูกค้าเหนียวแน่นทุกปี ทุกปีก็เพิ่มขึ้นหลายขึ้นกว่าเก่านะครับเนี่ย เห็นป่ะครับนี่แมนเบิร์ดเลยครับนี่จนฮอดพูดนะครับ ตอนนี้มีสองแถวนะครับเนี่ยทั้งรุ่น L รุ่นใหญ่นะครับรุ่นเล็ก นะครับผมรถมือสองมีให้เลือกหลายเด้อครับเด้อสำหรับคูโบต้าบ้านดุงนะครับรถเกียวหนวดเข่าก็มีนะครับสองคันนี้ก็กำลังส่งซ่อมบำรุงอยู่นะครับที่ลูกค้าจองเนาะครับเนาะส่งไปแล้วก็หลายครับรอตรวจก็มีนะครับผมเนี่ย จังสีแล้วครับนี่โอ้ย เอาอยากได้ถ้าบอกในคอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวสังวรเบอร์เซลไฟขายให้เนาะนะครับเนี่ย ประมาณนี้เห็นป่ะครับเนี่ย แมนเบิร์ดเด้อครับนี่อันนี้คือจองแล้วนะครับ ที่บ่จองกันยังมีหลาย นะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นมาซื้อเอาตามสภาพครับนี่ไปแล้วเนี่ยตามสภาพ ดี ซี หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับอ่าเพิ่นเอาไปซ้อมเองเฮ็ดเองนะครับผม นี่ อือหือ